เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ซึ่งหลวงพี่ก็จะได้อ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ ห้าหกเจ็ด ของฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ ซึ่งในเล่มที่ห้าก็เป็นเรื่องราวของการไม่เห็น อริยสัจนะ ซึ่ง อริยสัจสี่ก็คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เห็นความจริง ในอริยสัจสี่นะ ชีวิตมันก็เลยยังต้องท่องเที่ยวไปใน ชาตินั้นๆตลอดกาลนาน นะ แต่เพราะว่าได้เห็นอริยสัจสี่นะ เราและพวกเธอจึงถอนตัณหาที่จะนำไปเกิดได้ นะตัดรากแห่งทุกข์ได้เด็ดขาด บัดนี้ก็ไม่มีการเกิดอีกต่อไปซึ่งอริยสัจสี่นั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ทรงตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐนี้นะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจความทุกข์ทั้งหลาย สมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ นิโรธก็คือ ความดับทุกข์ มรรคก็คือ หนทาง นะแห่งความดับทุกข์ ซึ่ง หลวงปู่ดูลท่านก็บอกว่า ให้ดูจิตเป็นสำคัญ นะจิตใจของเราเนี่ยใจตัวของเราก็ประกอบไปด้วยกายและใจกายและจิตนะหรือใจ นะ ซึ่งถ้าหากว่าเราส่งจิตออกนอก ส่งจิตออกนอกเป็นสมุทัยเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังตามสูตรส่งจิตออกนอกเนี่ย คิดนู่นคิดนี่มองนู่นคิดนู่นคิดนี่เป็นสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ และผลแห่งการส่งจิตออกไปข้างนอก มันก็ เป็นทุกข์ นะ เอาใหม่นะ ส่งจิตออกไปข้างนอกเนี่ย มันเป็นสมุทัย นะคือ เป็นเหตุ เป็นสาเหตุที่จะเกิดทุกข์แล้วผลของมันล่ะผลก็คือทุกข์ไง ผลพอส่งออกไปแล้วแบบเห็น เห็นขับรถ แย่มากเลยอะไรเงี้ย หรือว่าเห็นมีการทำร้ายร่างกายกัน นะ พอจิตเราคิด นะ ผลมันก็คือเป็นทุกข์ ส่วนถ้าว่าจิตเห็นจิตนะอยู่ในใจตัวเราเองเนี่ยอันนี้เป็นนิโรธคือความดับทุกข์ส่วนผลของการที่จิตเห็นจิตที่ดูภายในเนี่ย ก็เป็น เอ่อ มรรค นี่คือสิ่งที่หลวงปู่ดูลท่านท่านสอน นะ หรือในเรื่องราวของจิตของผู้ที่คงที่เป็นจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่เกาะเกี่ยวด้วยอารมณ์นะเห็นความเกิดดับของจิต เพราะว่าในพุทธศาสนาเนี่ยสิ่งที่เราปรารถนากันก็คือการไปสู่พระนิพพาน ซึ่งอารมณ์แห่งความเป็นแห่งพระนิพพานก็คือความว่าง เพราะว่า ในร่างกายของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วย เซลล์จำนวนแบบล้านล้านเซลล์ ซึ่ง เล็กกว่าเซลล์ก็คืออะตอม นอกจากอะตอมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเป็นนิวเคลียสมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบอะตอมอีก โหมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วความว่างในตัวเนี่ยมันมีมาก นะเพราะฉะนั้น การที่จะไปสู่พระนิพพาน ในอารมณ์ที่ต้องเป็นอารมณ์ที่ เป็นความว่าง นะว่างที่จะแบบไม่ ส่งจิตออกนอกไม่คิดนู่นคิดนี่ อารมณ์ที่ว่าง แล้วก็เป็นความสงบ สุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีว่างแล้วก็สงบ แล้วก็นิ่ง แล้วก็รู้สึกเย็น นี่คืออาการลักษณะของพระนิพพานที่เราจะต้องตรวจ ตรวจสอบดู จิตของเราอยู่เสมอว่าเราว่างไหม จิตว่างไหมหรือว่าอะไรโอ้โหวุ่นวายรกไปหมดเลย ว่างไหมสงบไหม นิ่งไหม สอดสายนู่นนี่นั่นวะ แล้วก็เย็นไหมถ้าร้อนรุ่มก็ไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่ ห้าเกี่ยวกับการไม่เห็นอริยสัจมันก็ต้องท่องเที่ยวไปใน ภพภูมิต่างๆนะยังไม่พ้นข้ามวัฏฏะสงสารนะทิ้งดังนั้นการดูแลจิตถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาสิ่งที่คนปรารถนาก็คือพระนิพพานนั่นเองนะ ก็มีถ้อยคำว่าเพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามเป็นจริงเราและพวกเธอจึงต้องท่องเที่ยวไปในชาตินั้นๆตลอดกาลนาน แต่พอได้เห็นอริยสัจสี่เราและพวกเธอจึงถอนตัณหาที่จะนำไปเกิดได้ ตัดตัดรากแห่งทุกข์ได้เด็ดขาดบัดนี้จึงไม่มีการเกิดอีกต่อไป นะการไปสู่พระนิพพานก็ไม่ต้องเกิดแล้วนะหรือในเรื่องราวของจิตผู้ที่คงที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่เกาะเกี่ยวนะเห็นความเกิดดับนะ ก็ จะมีถ้อยคำว่าจิตของผู้คงที่นั้นเป็นจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่เกาะเกี่ยวด้วยอารมณ์อะไร นะเพราะท่านผู้คงที่พิจารณาเห็นความเกิดดับของ จิตนั้นนะจิตเห็นจิตนะจิตเห็นจิต นะ ต่อไปก็เป็นในเล่มที่หกนะในเล่มที่หกก็เป็นเรื่องราวของการที่ มีถ้อยคำที่พระสาวกนะกล่าวถ้อยคำที่จะปรงอาบัตินะว่าในเรื่องราวของความบาดหมางการ ทะเลาะวิวาทกันประพฤติละเมิดซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเนี่ยกล่าววาจาหรือด้วยการกระทำทางกายก็ตามเนี่ย บางทีความบาดหมางนั้น หรืออธิกรณ์นั้นมันพึงลุกลามไปเพื่อความรุนแรงหรือร้ายกาจเพราะนั้น ก็เลยพึงแสดงอาบัตินะ ทั้งหลายเพื่อประโยชน์ แก่ ตัวผู้แสดงอาบัติเองแล้วก็ ประโยชน์กับท่านทั้งหลายด้วยนะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่หก นะ ว่า เพราะ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงประกาศให้ฝ่ายของตนทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าขอท่านทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้าพวกเราบาดหมางทะเลาะวิวาทกันอยู่ประพฤติสิ่งที่ไม่สมควร ทั้งที่กล่าวด้วยวาจาและพยายามทำด้วยกาย ถ้าพวกเราจักปรับกันด้วยอาบัติเหล่านี้บางทีอธิกรณ์นั้นจะพึงลุกลามไปเพื่อความรุนแรงเพื่อความร้ายกาจเพื่อความแตกกันได้ ข้าพเจ้าพึงแสดงอาบัติของท่านทั้งหลายและอาบัติของตน เพื่อประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายและเพื่อประโยชน์แก่ตนนะอันนี้เป็นเรื่องราวของการแสดงอาบัติ นะที่จะเป็นข้อ ที่เป็น โทษทั้งหลายนะในวินัยนะหรือแม้แต่ในถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัส นะใน พระไตรปิฎกเล่มที่ เจ็ดนะในเล่มที่เจ็ด ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของว่าในธรรมวินัยนะศึกษาไปตามลำดับนะบำเพ็ญไปปฏิบัติไป นั้นเนี่ยก็ไม่ได้เพื่อไม่มันมันไม่ไม่สามารถจะบรรลุอรหัตผลได้ทันทีหรอก นะธรรมวินัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นมีรสเดียวคือวิมุตติรสหรือรสแห่งความหลุดพ้น เฉกเช่นเดียวกับน้ำทะเลน้ำในมหาสมุทรที่มีความเค็ม ธรรมวินัยนั้นเนี่ยมีรัตนะมากมีสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่ทิบาทสี่โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด แล้วพละห้าอินทรีย์ห้า นี่ก็จะเป็นในเนื้อหาของพระไตรปิฎกเล่มที่ เจ็ด นะ ว่าในธรรมวินัยนี้มีการศึกษาไปตามลำดับมีการบำเพ็ญไปตามลำดับมีการปฏิบัติไปตามลำดับ ไม่ใช่มีการบรรลุอรหัตผลโดยทันทีมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ ธรรมวินัยนี้มีรสเดียวคือวิมุตติรสหรือความหลุดพ้นเหมือนมหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม ธรรมวินัยนี้มีรัตนะมากมีรัตนะหลายชนิดคือสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่ทิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรค มีองค์แปดเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นในวิชาชีวิตในแต่ละตอนนะที่เราได้คุยกันโดยน้อมนำเอาข้อความในพระไตรปิฎกมาเป็น หลักชัยเป็นเข็มทิศในการพูดคุยกันในแต่ละครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ของพระวินัยปิฎกก็จริงแต่ว่าก็จะมีถ้อยคำที่เป็นคำสอน สอดแทรกอยู่ นะเช่นในเรื่องราวของ อริยสัจสี่นะเพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิต นะ ที่เราพึงจะได้พอใจกับชีวิตของเราในวันนี้เพราะว่าถือว่าเป็นความสุขที่แท้จริงพอใจกับสิ่งที่มีและเป็นอยู่ในปัจจุบัน สามารถที่จะตระหนักรู้นะด้วยตนเองได้ เข้าใจถึงกฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งความเป็นจริงของชีวิต นะคือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อคราใดที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ก็ขอให้คิดซะว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะมอบโอกาสให้เราได้แก้ไข แล้วก็เริ่มต้น ทำสิ่งที่ดี เช่นเดียวกับโลกใบนี้ที่พวกเราก็คงจะทราบว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์บอกว่า เขาได้สำรวจดูแล้วว่าที่ดวงอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็น ศูนย์กลางของ ระบบสุริยะของเราที่มีดาวเคราะห์อีกเก้าดวงเนี่ย นะ มีจุดดับบางจุดแล้ว พลังรังสีของดวงอาทิตย์เนี่ยก็แผ่ไปในดาวเคราะห์ทั้งหลายรวมทั้งโลกด้วย ซึ่งมีผลต่อสนามแม่เหล็กโลก นะมีผลต่อสนามแม่เหล็กโลกทั้งสิ่งแวดล้อมนะก่อให้เกิด ปะการังฟอกขาวก็ดีเอ่อ หรือเกิด ภัยธรรมชาติต่างๆก็ดีหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันก็ยังมีผลกับจิตใจมนุษย์เลย เพราะในร่างกายของมนุษย์เนี่ยที่ประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยก็จะมี แร่ธาตุก็จะมีธาตุเหล็กเนี่ยจำนวนมากเพราะฉะนั้น เมื่อสนามแม่เหล็กเปลี่ยนเนี่ย มันก็เลยทำให้ร่างกายมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยบางครั้ง มันร้อนจัดอ่ะมันร้อนจัดจนแบบบางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีสมาธิเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าได้แปลกใจอย่าได้ ตกอกตกใจมันเป็นธรรมชาติของ ของชีวิตของร่างกายที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เราไม่สามารถจะฝืนธรรมชาติได้เลย นะไม่ว่าจะห้ามฝนตกเราจะห้ามฝนไม่ให้ตกไม่ได้ อย่างถ้าเกิดว่าจะปล่อยจรวดขึ้นไป ดวงจันทร์เนี่ยพอดีฝนตกเนี่ยก็ต้องชะลอไว้ก่อนเพราะว่ามันงั้นมันมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้หรือแม้แต่สภาพดินฟ้าอากาศที่เครื่องบินโดยสารกำลังจะขึ้น ผู้โดยสารเต็มลำ เครื่องบินลำหนึ่งตั้งหลายร้อยล้านแต่เกิดความเสี่ยงในเรื่องราวของ ของสภาพอากาศหมอกลงจัดก็ดี ฝนตกหนักจนมองไม่เห็น รันเวย์ก็ดีเนี่ย เราห้ามฝนไม่ได้ห้ามหมอกไม่ได้ เพราะนั้นเราก็ต้อง ต้องไงก็ต้อง ดีเลย์ไปก่อนเลื่อนการ การนำเครื่องบิน ขึ้นสู่ ท้องฟ้า เลื่อนการเดินทางไปก่อนเพราะนั้นถ้าเราได้เข้าใจ ในความเป็นจริงธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเช่นนี้เฉกเช่นเดียวกับ ความจริงของ กฎไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถึงความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง มันจะทำให้เราเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น อย่างเช่น สมัยโบราณสมัยหลวงพี่เนี่ย ลูกจะเชื่อฟังพ่อแม่มาก นะครับพ่อแม่ว่าอะไรนี่หยุดเลยแต่ว่าถ้าเป็นเด็กสมัยนี้เนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปเขาจะเถียงเขาจะนู่นนี่นั่นเนี่ยนั่นเป็นเพราะสภาพอากาศสภาพของ สนามแม่เหล็กโลกก็มีส่วนนะถ้าเรามองคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมันทำให้จิตใจคนมันเปลี่ยนไปขอให้เราได้เข้าใจเพราะนั้นแบบเราอย่าไปทุกข์โศกกับความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น ขอให้เราได้ยอมรับธรรมชาตินะเพราะว่าธรรมะ ก็คือธรรมชาตินั่นเองนะของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ดำรงชีวิตนะที่ท่านพุทธาบอกว่าเป็นให้มีชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ ทำยังไงอ่ะที่แบบ นิพพานที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ นะที่จะสงบเย็นอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่บอกอ่ะก็คือความว่างความสงบความนิ่งความเย็น นะแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์เหล่านี้เป็นต้นนั้นเราต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจใน ความเปลี่ยนแปลงของโลกยอมรับในความเปลี่ยนแปลง ของผู้คนยอมรับในความแตกต่างของอุปนิสัยของแต่ละคนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนั้นสิ่งต่างๆนี้เราต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้อยู่เสมอ นะในการดำรงชีวิตที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวไปใน พระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดในเรื่องราวของธรรมวินัยก็มีรัตนะมากเช่นสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่เนี่ยนะการทำงานโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพราะนั้น การทำงานนะฉันทะ วิริยะก็ต้องมีความอดทนนะต้องมีการเรียนรู้ในงานอยู่อย่างสม่ำเสมอนะมีความอดทนมี วินัยในตัวเองนะ ที่ เอ่อ เราจะต้อง พัฒนาตนเองอย่างที่หลวงพี่เคยย้ำมาในสองครั้งแล้วว่า ความสำเร็จมันไม่ได้อยู่กับปริญญา ไม่ได้อยู่กับความร่ำรวยไม่ได้อยู่กับตำแหน่งหน้าที่ แต่มันอยู่ที่ ความสุข ของคนคนนั้น นะแล้วความสุขมันคืออะไรก็เป็นความพอใจนะกับสิ่งที่มีอยู่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนั้น ในการดำรงชีวิตเราจะต้อง ให้เวลากับตัวเราเองนะดูแลตัวเราพัฒนาตัวเรา นะอยู่กับปัจจุบันขณะมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถที่จะพัฒนา ตนเองได้นะสามารถที่จะยังประโยชน์ตนและ ผู้อื่นได้อย่างเช่น ถ้อยคำที่ว่าคุณค่าของชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสุขที่เราให้แต่กับตัวเองแต่ว่า มันก็ควรที่จะต้องเป็นการส่งต่อความสุขไปให้ คนรอบข้างด้วยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะฮะเพราะนั้น ในบางครั้ง มันก็อาจจะท้อใจบ้าง ในบางครั้งบางคราที่แบบว่า นู่นนี่นั้นอะไรในชีวิตที่แบบว่า เราต้องเสียสละมากอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย บางครั้งก็ต้องปลอบใจตัวเองว่าเมื่อถึงเวลาเหมาะสมเนี่ยลมมันจะพัดสิ่งดีๆเข้ามาที่ตัวเรา บางครั้งเราจนตอกว่าเราช่วยคนนะจนตอกเลยเนี่ย แต่บางครั้งอืมเดี๋ยว สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาแล้วก็ขอให้เราได้ ใช้คุณค่าของเวลาใช้คุณค่าของการดำรงชีวิต ทั้งเพื่อความสุขของตัวเองแล้วก็เพื่อความสุขของผู้อื่น นะ ขอให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย นะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน นะเพราะว่าความสัมพันธ์นั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากนะ ในการทำงานใดๆก็ให้เราได้เป็นงานที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีจริยธรรม นะดำรงชีวิตประดุจสายน้ำที่มีความยืดหยุ่นมีความ สงบเย็นนะมีความมุ่งมั่นนะสายน้ำไม่มีย้อนกลับนะ เดินหน้าลูกเดียวนั้นในการลงชีวิตในขณะปัจจุบันก็พึงจะได้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะ ในคราใดที่ เจ็บป่วยหรือผิดหวังบางครั้งก็ อาจจะต้องใช้ธรรมชาติเป็นสิ่ง เอ่อเยียวยาเพราะว่าคนเรามันไม่มีความสมบูรณ์แบบ เพราะนั้นเมื่อเราเกิดมาไม่สมบูรณ์แบบเรา ในชีวิตเนี่ยเราก็พึงจะต้องใช้ความอดทนเข้ามาช่วย มีมีศิลปินบางคนบอกว่า พรสวรรค์นั้นเนี่ยมันก็คือความหลงไหลกับบวกกับจุดแข็งที่เขามีอย่างเช่นไมเคิลแองเจโลนี่ไมเคิลแองเจโลนี่เป็นนัก ประติมากรรมที่แบบว่าแกะสลักนี่แบบว่าเป็นมือหนึ่งของโลกเนี่ยเขาบอกว่าพรสวรรค์ของเขาก็คือ ความหลงไหลในงานแกะสลักแล้วก็บวกกับจุดแข็งที่เขามีอ่ะนะทำแบบไม่เหน็ดเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นผลงานเขาก็คือจะออกมาแบบ นะอย่าง ด้านหน้าของพี่มีพระพุทธรูป หินนะ ถ้าเป็นนักแกะสลักเขาจะนึกภาพของพระพุทธรูปอยู่ในก้อนหินนี้เหล่านี้เลยเป็นต้นนะเพราะนั้นขอให้เราได้ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขนะ <coughs> ให้ได้มีความ สบายใจใน ทุกๆวัน นะ ขอให้ได้ยอมรับความเปลี่ยนแปลงในระบบสุริยะจักรวาล นะหรือในกาแล็กซี่นี้ที่เรามี อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งครูบาอาจารย์บอกว่าดาวเคราะห์ เก้าดวงที่อยู่ในระบบสุริยะของเราที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเนี่ยถ้าดวงใดดวงหนึ่งหลุดหายไปเนี่ย ระบบสุริยะนี้มันจะรวนเลไปหมดเลยนะ หรือแม้แต่ในกาแล็กซี่นี้เนี่ยก็ตามนะมันจะมีความสัมพันธ์กันไปทั้งหมดเพราะนั้นความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ก็อย่า ไปโทษแต่ มนุษย์แต่เพียงอย่างเดียวบางครั้งมันเกิดจากธรรมชาติด้วย อย่างเช่นไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียที่มันงวดนี้มันเผาแบบเหลือเชื่อจนบริษัทประกันนี่ต้องแบบปิดกันเป็นแถวเลยต่างๆแล้วก็ขอให้ดำรงชีวิต ตามกระแสของธรรมชาตินะยอมรับไว้เนื้อเชื่อใจธรรมชาติต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ การดำรงชีวิต ของเรานั้นจุดสำคัญคือ ความสุขเช่นนี้หนาความสุขคือ พอใจในสิ่งที่มีมาอยู่กับปัจจุบันขณะนั้นหนาย่อมงดงาม ชีวิตนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ขอให้เข้าใจว่าเป็นความจริงของ ชีวิตนั่น โลก ดวงดาว ดวงอาทิตย์ เปลี่ยนแปลงพลัน ก็มีผลต่อกันอย่างมากมาย ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ สงบเย็น และเป็นประโยชน์ อยู่มากหลายคุณค่าของชีวิตมิใช่เพียงความสุข ให้ตนเอง อย่างเดียวดายแต่คือการส่งต่อความสุข ไปให้ผู้อื่นด้วย เช่นนี้นา ให้เวลากับตนเอง อย่างดียิ่งดูแล กายและใจดีหนักหนากำจัดความเครียดตลอดมายึดมั่นใน ปัจจุบันขณะเวลาย่อมงดงาม เชื่อมั่นว่าตนมีความสามารถพัฒนาให้เก่งกาจเช่นนี้นั่น พรสวรรค์ย่อมเกิดจากจุดแข็งและความหลงไหลในงานพลันงานนั้นย่อมออกมาอย่างงดงาม เรียนรู้และเข้าใจในชีวิต เข้าใจใน พรหมลิขิตอาจมีนั่น อุปนิสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ขอให้เราได้สร้างความสัมพันธ์ที่งดงามทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่น ปัจจุบัน ขณะ ดีหนักหนา ใช้ชีวิตทุกวัน ด้วยเห็นค่าของเวลา มีความสบายใจ อย่าง งดงาม ขอให้ดำรง ชีวิต อย่างมุ่งมั่น เพื่อความ หลุดพ้น ในจิตวิมุตติเป็นหนักหนา พระนิพพานคง อยู่ไม่ไกล เช่นนั้นนาหากเรามีความ ว่าง สงบ นิ่ง และเย็น เช่นนี้เอ่ยพระนิพพานเป็น สิ่งที่ ชาวพุทธปรารถนา การเวลาย่อมพัฒนาเช่นนี้นั่น ขอให้เราได้ รักษาดวงจิตเป็นสำคัญ จิตดูจิต นั้นย่อมงดงาม อย่าปล่อยให้จิต ส่งออกนอกไปบ่อยนัก ย่อมประจักษ์ถึงความทุกข์เช่นนี้ได้ จิตดูจิต ย่อมเบิกบานสำราญใจ ว่างสงบนิ่งเย็นได้ ย่อมงดงาม ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกสามเล่มในวันนี้ในเล่มที่ห้า หก เจ็ด ในเล่มที่ห้าซึ่งเป็นเรื่องราวของ ผู้ที่ไม่เห็นความจริงในอริยสัจนะความจริงอันประเสริฐทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยก็ต้องท่องเที่ยวไป ใน ภพชาติอื่นๆนะยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้น พึงที่ได้เป็นผู้ที่มีจิตที่คงที่จิตที่ตั้งมั่นไม่เกาะเกี่ยวด้วยอารมณ์เห็นการเกิดดับของจิต หรือแม้แต่การ แสดงอาบัติต่อกันเพื่อระงับอธิกรณ์เพื่อประโยชน์แก่ทุกคน หรือในเรื่องราวของ พระธรรมวินัยที่มี รสเดียวคือ วิมุตติรสหรือรสแห่งความหลุดพ้น ธรรมวินัยมีคุณค่ามีรัตนะอย่างมากในสติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ที่บาทสี่พละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ดลายะมีมงแปดก็ได้โปรดเป็นพระปัจจัย อภิบาลประทานพรเนี่ยโยมพี่โยมน้องตั้งก็ท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของหลวงพี่และของพวกเรา ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับทุกท่านที่ได้ทำบุญ สร้างวัดที่ วัดชัยวุฒิ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้และ เทพเทวดาทั้งหลายให้ได้รับในบุญกุศลนี้เจริญพร